ใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวออกตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป คงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไป ผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจ เหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวเลยอยากมีไว้ออกตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมลืมเศร้าคงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา และวันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจแล้วร้องพร้อมกันมา คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาแค่คุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ขอเพลงช้าสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะฮะใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยผมร้องด้วยแล้วกัน เช้าตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆก็ไม่มีใครมาเติมชีวิตให้เป็นเรื่องใหม่ ออกไปที่อื่นเจอใครมากมายหันมองไปถึงใดก็เจอแต่คนรักกัน แล้วทำไมตัวเราจึงยังไม่เห็นมีใคร แล้วต้องทนเดียวดายมีใจเอาไว้ทำไม ไม่ได้ใช้งานไม่ได้รักใครไม่มีกำลังใจที่ไหน เลยอยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรง เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนได้รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจได้รักใครมีบางคนที่แค่คนที่ไม่รักแท้คือใคร คนที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืนคนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า แล้วต้องทนเดียวดายมีใจเอาไว้ทำไม อยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรง เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนได้รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจได้รักใคร มีบางคนที่แค่คนที่ไม่รักแท้คือใคร จะดูแลอย่างดีถ้าเจอใครคนนั้น จะคอยเป็นห่วงกันไม่ทิ้งกัน ไปไหน มีคนที่รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจได้รักใคร มีบางคนที่แค่คนที่ไม่รักแท้คือใคร สวัสดีครับไหนขอเสียงดังๆให้พวกเราหน่อยแล้ว วันนี้มางาน Grand Opening ทั้งทีมีเสียงให้แค่นี้หรือไงขอเสียงให้สยามเลเซอร์คลินิกดังกว่านี้หน่อยแล้ว วันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะที่ให้ผมได้มามอบความสุขให้ทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้ร้องเพลงช้าๆไปอยากให้เป็นการอุ่นเครื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะวันนี้ ผมมามอบความสุขให้ทุกคนแต่ว่าอยากรู้ว่าใครจะสนุกไปกับผมบ้างขอฟังเสียงดังๆชัดๆอีกสักทีไหมนับหนึ่งสองสามแล้วกรี๊ดพร้อมกันหนึ่ง สองสาม ถ้าเสียงดังขนาดนี้อยากสนุกกันแล้วขอ music จัดมาหน่อยมา เชะเชะ One two three แต่ก่อนไม่เคยเอาใจใครไม่อยากจะมีคนพิเศษไปเจอกับใครยังไม่เคยหยุด แต่เจอกับเธอมันจังงังเกิดอยากเอาใจเธอที่สุดจะทำอย่างไร ไม่เคยรู้ ต้องหาเรื่องคุยอยู่เสมอ ถ้าแต่งตัวสวยต้องคอยชมต้องยิ้มเมื่อเจอเธอต้องมีดอกไม้ให้ทุกวัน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  อย่างที่เขาทำทำกันไม่มีรักเราราวนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจ ไปหยิบตำราเอามาดูต่างๆนานาต้องร้อยแปด ไอ้อย่างที่ใครว่าดีๆบอกบอกกันมาก็ขอจดและถูกใจเธอแล้วมันอย่างไหน ต้องสวยต้องรักทุกวันเลย คำพูดต้องดูดีต้องช่วยดูแลอยู่เสมอ ถ้าแต่งตัวสวยต้องคอยชมต้องยิ้มเมื่อเจอเธอต้องมีดอกไม้ให้ทุกวัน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  เราราวนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจ ขอเสียงให้แดนเซอร์สุดหล่อทางซ้ายมือคนแรกหน่อยป่ะ One two three เธอจะชอบอะไรล่ะเนี่ยจะเลือกอะไรไม่ให้ฉลาดเลือกยากเลือกยากก็แค่ดอกไม้น่ะสิ่งที่เธอชอบเธอรู้จะมั่วสิ่งที่เธอชอบคิดคิดมาหมดทางขวามือขอเสียงหน่อย ไม่ว่าจะทีบ้าเธอจะชอบเธอจะมาไม่หลับพูดดีๆไว้คิดว่าชอบน่ะ อย่างที่เขาทำทำกันไม่มีรักเรื่องราวนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจประมาณนี้หรือ อย่างที่เขาทำทำกันไม่มีรักเรื่องราวนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจ หมดแรงหรือยังจ้าสาวสาว ถ้ายังไม่หมดส่งเสียงมาหน่อยแล้ว เอาอีกไหม เอาอีกไหม ถ้าเอาอีกคืนนี้พี่จัดให้อีกหลายครั้งเลยหนูเอ้ย
No, back in the game.
มา
You know who
Is baby. twenty ten. Jack Ryder, right here. One, two, what? Oh, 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 ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดัง เพลงนี้ถ้าเสียงกรี๊ดดังเดี๋ยวจะเต้นแรงๆนะจ๊ะถ้าเสียงกรี๊ดเบาก็จะเต้นเบาตามเสียงโอเคไหม จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่อะหรือฉันอาจจะ ยังยังไม่พอ ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญนะ ถ้าจะอัดวิดีโอเอาไว้รบกวนกรี๊ดให้เสียงให้ดังด้วยนะจ๊ะ จัดให้เต็มเพื่อสยามเลเซอร์คลินิกแล้วกันมา บอกมาขึ้น ขอเสียงอีกสักทีหน่อยมา
ฮั่นอิสริยา โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
ว่าไงโอ้โห เต้นซะคนดูจุกกันเป็นแถวเลย โอ้โหจุกจุก เป็นไงบ้างวันนี้ได้มาเป็นร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความยินดีกับ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับกับสยามเลเซอร์คลินิกแล้วก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับงานในวันนี้นะฮะก็
อ่าฮะ
เอ่อ อวยพรสักหน่อยแล้วกันนะ
อวยพรสักหน่อยละกันนะ
ใช่ครับผมก็ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะครับผมเชื่อว่าที่นี่น่าจะตอบโจทย์ตอบสนองกับสิ่งที่ทุกคนต้องการได้ดีครับผม
ไม่ใช่แค่สาวๆนะหนุ่มๆอยากหล่อก็มากันได้
ใช่ครับ
นะครับผมเมื่อกี้คนดูข้างล่างแบบโอ้ยปลาบปลื้มปลาบปลื้มกับความจุกที่น้องฮั่นมอบให้กับเราทุกคนจุกจริงอะไรจริงนะฮะแล้วก็วันนี้เขามีผู้โชคดีที่จะได้โอกาสมาเซลฟี่กับฮั่นด้วย
ครับผม
อ่าช่วยทำจมูกให้หายบานก่อนแป๊บนึง <laughs> จะได้เซลฟี่ภาพออกมาหล่อๆโอเคหายเนี่ยเอาน้ำไหมน้ำไหมเออน้ำน้ำเออน้ำเนื้อนี่น้ำใช่ไหมน้ำฮั่นใช่ไหมอ่าอ่าน้ำเออเออน้ำน้ำดื่มฮั่นครับผม
ได้พี่มา ครับ น้ำดื่มครับ
ครับผม เออโอเค เอาล่ะเรียนเชิญท่านแรกครับเป็น วี ไอ พี ของเรานะครับผมขอเรียนเชิญคุณปุริมาบุญขำขึ้นมาถ่ายเซลฟี่กับพี่ฮั่นบนเวที อีกหนึ่งคนครับที่นั่งยิ้มอยู่เมื่อกี้นะครับผม เขินก็เขินแต่อยากมองก็อยากมองนะ ใจหนึ่งก็เขินใจหนึ่งก็เอ้ยมองต่อดีกว่า เพลิดเพลินดี เซลฟี่มันต้องหนีเปล่าว่าแกต้องแบบว่าเป็นแขนแขนยื่นหนีเปล่าว่าแก โทรศัพท์เอามาว่าเธอคุณ เอามาบ้างรุ้นเอามาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มาเออมันต้องแบบอย่างนี้แล้วโทรศัพท์ผมอ่าครับ กล้องฟุ้งฟิงด้วยอะไรด้วยทำไม่เป็นค่ะ จัดการกันเองเลยนะคะ อ่านี่อย่างนี้เขาเรียกถึงเรียกว่าเซลฟี่ คือ โอเคครับอิจฉาปรบมือ ลำดับต่อไปครับ วี ไอ พี อีกท่านหนึ่งนะฮะคุณชัยพลพรหมคุณนะครับขึ้นมาถ่ายเซลฟี่กับพี่อั้นบนเวทีครับเอา ยืมกล้องมีการยืมกล้องนะเพราะว่าอันนี้ฟุ้งฟิ้งดีนะแต่ที่จริงไม่ต้องกล้องฟุ้งฟิ้งก็ได้เพราะว่าหน้ามาใช้บริการที่ SLC ก็หน้าดีอยู่แล้ว ครับผม พร้อมนะ โอเคอิจฉาปรบมือ คนอิจฉากันทั้งงานอันนี้พูดจริง และคนนี้ครับอีกท่านอีกท่านทำไม กดไงครับ <laughs> กดโอ้เราดูเสร็จแล้ว <laughs> ขอ เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับผมเอาล่ะอีกคนหนึ่งเขาใช้ความพยายามอย่างรุนแรงเพื่อจะมาถ่ายเซลฟี่กับเธอบนเวทีนี้ขอเรียนเชิญผู้โชคดีของเราครับคุณบรรจบพรพองโอภาส โอ้โห นี่ เออนี่ เธอเธอ ฉันว่าดูจากตัวเธอแล้วเปลี่ยนเป็นแท็บเล็ตดีไหม <laughs> ขอโทษนะ มันได้ช่องพอดี ไว้อะไรไว้อะไร นางอิจฉา อีกสักหน่อยสิเอาให้คุ้มค่าอีกสักรูปอีกสักรูปอีกสักท่านึงเอออีกสักนิดนึงเออเอาพี่ฮั่นเป็นคนกดบ้างพี่ฮั่นเป็นคนกดบ้างเออ อิจฉาปรบมือ เอาละครับผมตื่นเต้นใช่ไหม ลงตรงนี้ครับผม ก็ก็ทางขึ้นที่เธอขึ้นมาไม่ใช่เหรอเธอจะมางงอะไรเอาละครับผมลำดับต่อไปครับก็ก็มีผู้ที่จะมามอบของที่ระลึกให้กับน้องฮั่นนะฮะเพื่อแสดงความขอบคุณในวันนี้ที่มาร่วมสร้างความสนุกให้กับเรานะฮะขอเรียนเชิญผู้บริหารนะครับผมแพทย์หญิงพิมพิดาวรัญยูรัตนะนะครับผม บนเวทีครับเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยครับ เราจะใช้เวลากับการถ่ายภาพสักเล็กน้อยให้กล้องทุกกล้องได้สามารถบันทึกภาพได้ก่อนนะฮะ อาทางด้านหลังมีกระบอกข้าวหลาม เอาเขาโอ้โห เอาบันไดมาเองด้วยน่ารักสุดๆ เอาละครับผม น้องฮั่นกับ คุณหมอพิมพิดายังอยู่กับเราอยู่นะฮะ ขอเรียนเชิญลำดับต่อไปนะครับท่านผู้บริหารจาก SLC ทุกท่านนะครับคุณนิสาทั่งทองนะครับผมคุณชัยพล ปริดาวันนะครับผมคุณสำนีราชเกียรติเวชสุนทรนะครับถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีกับน้องฮั่นครับ เอานะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับผมอยากให้รอจนถึงเลิกงานนะฮะเพราะว่าเรามี Lucky Draw มอบให้กับพี่สื่อพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะลุ้นกันว่าใครจะโชคดีนะจ๊ะ เอาละฮะลำดับต่อไปนะฮะขอเรียนเชิญบรรดา วี ไอ พี ของเรานะครับขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับพี่ฮั่นแล้วก็บรรดาผู้บริหารบนเวทีครับขอเรียนเชิญครับท่านผู้บริหารยังอยู่กับเราอยู่นะฮะขอเติมเพิ่มเติมบรรดา ลูกค้า วี ไอ พี ของเรานะครับ เอาโชว์บัตรกันหน่อยโชว์บัตรกันหน่อย ขอบคุณบรรดาลูกค้า วี ไอ พี ทุกท่านครับขอบคุณ ท่านบริหารด้วยนะครับผม คุณหมอแพทย์หญิงพิมพิดายังอยู่กับเรานะฮะคุณวิสาทั้งทองยังอยู่กับเราและฮั่นยังอยู่กับเราครับตอนนี้ต้องขอเรียนเชิญเซเลบริตี้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะให้เกียรติขึ้นมาถ่ายภาพด้วยกันบนเวทีครับขอเชิญครับ โอเคครับในเมื่อเวทีเต็มผมลงมาก็ได้ครับผม เชิญครับเรียนเชิญเซเลบริตี้ของเราทุกคนนะครับบนเวทีนะฮะสังเกตได้ว่าคนที่มาใช้บริการที่ SLC นี่ก็ สวยๆหล่อๆทั้งนั้นนะ พี่ๆสื่อมวลชนนะอย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวสักครู่นะเราจะมี Lucky Draw มอบรางวัลมอบโชคให้กับบรรดาพี่ๆสื่อมวลชนนะอยู่ต่อกันอีกสักหน่อยและรับโชคกลับบ้านไปนะจ๊ะกับผู้โชคดีของเรา ขอบคุณนะครับขอบคุณบรรดาเซเลบริตี้ทุกท่านบนเวทีขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านบนเวทีนะครับผมขอเสียงปรบมือทุกท่านด้วย อ่ากดไลค์อ่ะชูมือไลค์กันนิดนึง ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านบนเวทีครับขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านบนเวทีด้วยครับ และสุดท้ายนี้ฮะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับฮั่นอิสริยะ ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากที่มามอบความสุขให้กับเรานะครับผมหวังว่ามีโอกาสได้ร่วมสนุกกันอีก
ครับผม
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้ฮั่นด้วยครับผม
ขอบคุณครับแล้วเจอกันครับ
เอาละวันนี้ก็คงจะอิ่มอกอิ่มใจกันไปได้รับความสุขกันอย่างเต็มที่ทั้งความสุขจากคอนเสิร์ตของเรารวมทั้งการได้รับทราบถึง